ขออำนวยพรให้กับ อุปสัมปทาเปกะ คือผู้ที่จะ เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบท และผู้ปกครอง ทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันถวายตัว กับพระอุปัชฌายะ เพื่อที่จะขอบรรพชาอุปสมบท ในพระพุทธศาสนา และ พำนัก ศึกษา ปฏิบัติธรรม อยู่ณวัดบวรนิเวศวิหาร ในนามของพระอุปัชฌายะ และสมภารวัดบวรนิเวศวิหาร ก็ขอยินดีต้อนรับ ทุกท่าน เข้ามาสู่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ การบรรพชาอุปสมบทนั้น ส่วนหนึ่ง เราถือกันว่า เป็นประเพณี ธรรมเนียม <coughs> ขนบธรรมเนียม ประเพณี ของ ผู้ที่ ได้ เกิดมาเป็นผู้ชาย เมื่ออายุครบ 20 ปี ก็นิยม บวช ในพระพุทธศาสนา หรือ เมื่ออายุยังไม่ครบ 20 ปี แต่มีศรัทธาเลื่อมใส ท่านก็อนุญาตให้บวชเป็นสามเณร ได้ แต่ว่า นั่นเป็น ขนบธรรมเนียมประเพณี อันที่จริง การบรรพชาอุปสมบทนั้น เป็นการนำ เอา บุรุษ ผู้ชาย เข้ามา ศึกษาอบรมอุปนิสัยใจคอ การประพฤติปฏิบัติ และการ ฝึกหัด จิตใจ ของ เราทั้งหลาย ให้ได้รับ รู้ หลักธรรมะ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา แล้วจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ในชีวิตของตนของตนต่อไป เพราะ ชีวิตที่ ไม่มีธรรมะ เข้ามาคุ้มครองรักษา มาเป็น เข็มทิศชี้ทางเดิน นั้น ท่านว่า จะเป็นชีวิตที่ ไม่ ครบถ้วนสมบูรณ์ อาจจะนำพาชีวิต ที่ขาดธรรมะ เป็นแกน เป็นหางเสือ หลงทางได้หรือไม่ก็ ผิดผิดพลาดพลาดได้ แต่ว่าเมื่อได้ เข้ามาบรรพชาอุปสมบทและได้ศึกษาหลักธรรมะ คำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ก็เท่ากับเราได้ เข็มทิศ ที่จะชี้ทางเดินให้กับเรา ที่จะชี้ทางเดินถูกต้องให้กับเราทั้งหลาย เราก็จะได้เดินไปตาม เส้นทาง ธรรมะนี่แหละ ที่คอยประคับประคองคุ้มครองรักษาเรา นำเราไปในทางที่ ถูกต้อง เว้นทางที่ผิดพลาดบกพร่องเสียหายแล้วก็เดินไปตามทางที่ถูกต้อง เป็นชีวิตเมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตก็จะปลอดภัย จากภยันตรายต่างๆภัยพิบัติต่างๆแล้วก็จะประสบความสำเร็จมีความเจริญมีความรุ่งเรืองมีความก้าวหน้า ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้วจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่จะเข้ามาเป็น พระภิกษุเป็นสามเณรนั้นต้องตั้งใจศึกษาและปฏิบัติ อยู่ในธรรมะ ในวินัย ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ให้เต็มที่ ตามที่วัดบวรนิเวศวิหาร ท่านได้กำหนด ตารางอบรมออกมา ประมาณ 15 วันนี้ ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้รู้ให้เข้าใจ ให้จำได้ ก็ให้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ เมื่อลาสิกขาเพศออกไปเป็น ฆราวาสเหมือนเดิม ก็ขอให้นำเอาธรรมะนี่แหละที่เราได้ศึกษาแล้วนี้ไป ปฏิบัติด้วย กับในขณะที่ เป็นพระเป็นเณรอยู่ในวัดนี้ เมื่อได้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ต้องตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกฝนอบรมตนเอง ให้ครบถ้วนให้บริบูรณ์เช่นเดียวกัน นั่นคือ จุดประสงค์หรือว่าเป้าหมายของการบรรพชาอุปสมบทที่แท้จริง คือการฝึกฝนอบรมตน พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงวางหลัก สำหรับฝึก สำหรับให้ผู้ที่เข้ามาบรรพชาอุปสมบท ฝึกฝน ไว้มากมาย โดยเฉพาะก็คือหลักที่สำคัญก็คือศีล สมาธิและปัญญา ต้องเข้ามาศึกษา เล่าเรียนให้รู้ศีลของตน ศีลนี่แหละคือตัวฝึกฝน บุคคลได้อย่างจริงเลยอย่างแท้จริงเลย ศีลนั่นท่านแปลว่าข้อห้าม คือห้ามไม่ให้เราทำ ถ้าเป็นพระนั้นห้ามถึง227ข้อ 227 อย่างเลย เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นพระแล้วเราจะมาทำเหมือนตอนเป็นชาวบ้านไม่ได้แล้ว พระพุทธเจ้าห้ามไม่ให้เราทำเหมือนตอนเป็นชาวบ้าน 227 อย่าง ต้องมาทำแบบพระแล้ว จะรับประทานอาหารคือจะกินแบบชาวบ้านไม่ได้ ต้องมากินแบบพระ เขามีวิธีกินอยู่แบบพระ เพราะฉะนั้นเมื่อมากินแบบพระ ท่านไม่เรียกว่ากินไม่ได้เรียกว่ารับประทาน ท่านเรียกว่าฉัน เพราะว่ากินแบบพระ คือกินด้วยความสำรวมระมัดระวัง มากมายเลยนะข้อเวลาฉันอย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าต้องฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มากมาย เพราะฉะนั้น นี่แหละคือการฝึกตัวเองนะ เราต้องมาฉันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จะมาฉันเหมือนตอนจะมากินเหมือนตอนที่เราเป็นชาวบ้านนะศีลขาดหมด เพราะฉะนั้น เราต้องฝึกฝนอบรมตนเองอยู่ในศีล ให้ดี ศีลคือสิ่งที่ยกเราขึ้นเป็นพระจริงๆ เพราะเมื่อเราไม่ทำเหมือนชาวบ้าน 227 อย่าง ก็แปลว่าเรามาทำแบบพระ เราจึงเป็นพระ แต่ถ้าหากว่าเราบวชแล้วเรามาทำอยู่เหมือนตอนเป็นเด็กเป็นชาวบ้าน มันก็ยังไม่เป็นพระ เพียงแต่โกนผมห่มจีวร เท่านั้นเอง มันก็ไม่ได้ดีอะไรขึ้นมาเลย ต้องมาสำรวมระมัดระวังอยู่ในศีล เมื่อเราสำรวมระมัดระวังอยู่ในศีล ศีลไม่ขาด ศีลนี่แหละที่ทำให้เราเป็นพระขึ้นมา เพราะว่าปฏิบัติ แบบพระ เดินแบบพระ นั่งแบบพระ ยืนแบบพระ นอนแบบพระ กินแบบพระ มันจึงเป็นพระขึ้นมา อยู่ในศีลทั้งหมด ที่ทำให้เราเป็นพระ มันต้องสำรวมระมัดระวัง ต้องมาฝึกฝนอบรมตนเองให้อยู่แบบพระให้ได้ นั่นอย่างหนึ่ง อย่างที่สอง พระพุทธเจ้า ให้มาสำรวมอินทรีย์ด้วย นอกจากสำรวมระมัดระวังอยู่ในศีลแล้วให้มาสำรวมอินทรีย์ของตนด้วย มาฝึก สำรวมอินทรีย์ของตนเอง อินทรีย์ก็คือตา หู จมูก ลิ้น ร่างกายทั้งหมดและจิตใจ ต้องมาฝึกฝนอบรมสำรวมระมัดระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจของตนเอง สำรวมตา ก็ต้องระมัดระวังในการดูนั่นแหละ อะไรควรดู อะไรไม่ควรดู อันนี้เราต้องมาระมัดระวังและสำรวมไว้ หูอะไรควรฟัง อะไรไม่ควรฟัง ลิ้นอะไรควร ดื่มควรฉัน อะไรไม่ควร จมูก ร่างกายทั้งหมด ทุกส่วน เราจะต้องสำรวมระมัดระวังไม่ให้เคลื่อนไหว จะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะดื่มจะทำจะพูดจะคิด ทั้งหมดต้องอยู่ในคำว่าสำรวมระมัดระวัง รวมถึงจิตใจคือความคิด ต้องมาสำรวมระมัดระวังให้คิดอยู่ใน พยายามไม่คิดอยู่ในกำแพงวัด อย่าให้มันคิดออกนอกกำแพงวัด นี่เรียกว่าสำรวมใจ มันจึงจะเป็นพระจริงๆทีนี้ เพราะฉะนั้น ต้องสำรวมอินทรีย์ด้วย จึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องมาฝึกแหละ ที่ท่านเรียกว่าฝึกฝนอบรมนั่นแหละ แล้วก็ต้องตั้งใจศึกษาปฏิบัติในสมาธิด้วย สมาธิก็คือการฝึกฝนอบรมจิตของตน ให้สงบตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ไปกับสิ่งที่มากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา อย่าให้จิตมันหวั่นไหวไปกับสิ่งเหล่านั้น คืออย่าให้เป็นตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ จิตนิ่งได้สงบได้ตั้งมั่นอยู่ได้นั่นแหละคือจิตที่เป็นสมาธิ เมื่อจิตเราฝึกให้จิตเป็นสมาธิตั้งมั่นได้อย่างนี้แปลว่าจิตนิ่ง จิตที่นิ่งสงบนั้น ท่านว่าจะเป็นจิตที่สะอาด มันเหมือนกับน้ำที่วางไว้นิ่งๆอ่ะ มันจะใสสะอาดเลย ถ้าเราไปกวนให้น้ำนั้นไหว มันตะกอนต่างๆก็พุ่งขึ้นมา ถ้ามันไหวนะ มันก็ไม่ใสสะอาด ไม่สามารถมองก้นตุ่มได้ ถ้าเราวางให้นิ่งไว้ สักพักหนึ่งสักวันหนึ่งเนี่ยน้ำจะใสสะอาด ตะกอนทั้งหมดก็จะตกไปอยู่ก้นตุ่ม สามารถมองเห็นอะไรชัดเจน จิตของเราก็อย่างนั้นแหละ ถ้าเราทำให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ มันจะสะอาด คือมันไม่มีสิ่งที่มาก่อกวนจิต พอจิตสะอาดจิตมันจะสว่างทีนี้ สว่างนี่คือเกิดปัญญา คราวนี้เราสามารถรู้ทันอะไรอะไรต่างๆได้ อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรเว้นอะไรควรทำมันจะเกิดขึ้นมาให้เราเห็นปรากฏชัด เพราะฉะนั้น เมื่อเราได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้วก็ต้องตั้งใจศึกษาตั้งใจปฏิบัติฝึกฝนอบรมตนเองอยู่ดังที่ได้กล่าวมานี้เมื่อเป็นเช่นนี้ การบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ก็จะคงสำเร็จประโยชน์ และจะได้เป็นบุญเป็นกุศลเกิด ขึ้นกับเราทั้งหลาย บุญนั่นแปลว่าสิ่งที่ทำให้เราดี ทำให้เราสะอาด ทำให้เราผ่องแผ้ว กุศลคือความฉลาด คำว่ากุศลนั่นแปลว่าฉลาด คือเกิดความรู้ ความฉลาด เฉลียวฉลาด ขึ้นมา เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จะสามารถนำพาชีวิตของตนนั้น หลีกสิ่งที่ ไม่ควร สิ่งที่เป็นโทษซะ แล้วก็จะดำเนินไปในทางที่เป็นประโยชน์ เป็นความสุข เป็นความสำเร็จ เป็นความเจริญ เป็นความรุ่งเรือง เป็นความก้าวหน้า ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อเราทั้งหลายได้รับการบรรพชาอุปสมบทแล้วก็ขอให้ตั้งใจศึกษาตั้งใจปฏิบัติอยู่ในพระธรรมวินัย คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ การบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ก็จะสำเร็จแก่เราทั้งหลายตามสมควรแก่การปฏิบัติ ก็ขออำนวยพร